สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นการรีวิวโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์นะครับ อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ โรงแรมก็เป็นโรงแรมระดับดีมากนะ ผมไม่แน่ใจว่าสี่ดาวหรือเปล่าถึงสี่ดาวหรือห้าดาวหรือเปล่านะ แต่ว่าก็คือมีระดับ วี ไอ พี นะครับ มีทั้งหมดประมาณเก้าชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถมีเยอะนะครับ ที่จอดรถ ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานนเรศวรนะ เรียกสะพานนเรศวรนะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับ เมื่อกี้ผมบอกผิดนะครับว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ อยู่ติดโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์นะครับถ้าหากว่ามาจากถนนสายเอเชียนะครับเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะถึงก่อนนะครับ ต้องไปยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ เข้ามาที่โรงแรมกรุงศรีรีเวอร์เนี่ยต้องไปไปยูเทิร์นกลับมานะครับอ่าทีนี้จะพาไปดูข้างๆตรงนี้นะครับ มีมีวัดอยู่นะครับ เดินไปดูนะครับว่าเป็นวัดอะไรนะ
ถูกใจจ่ายตังค์ ถูกว่าถูกใจจ่ายตังค์
ตรงนี้มีวัดอยู่นะครับ ติดวัดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะ เดี๋ยวต้องไปเห็นป้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ อ่าอย่างแรมโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์เมื่อกี้ก็มีพวกฝรั่งมีอะไรมาพักเยอะนะ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงเก่านะครับ เป็นเมืองหลวงเก่า วัดนี้ชื่อวัดพิชัยสงครามนะครับโทษที <coughs> นะครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นเป็น ดินแดนประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่ามีเจดีย์ที่ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับอ่า โทษทีนะครับเสียงหายไปนะ <coughs> อ่าติดกันนี่ก็จะเป็นโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์เมื่อกี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปถ่ายด้านหลังที่ติดแม่น้ำป่าสักให้ดูอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ยังเป็นการรีวิวโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์อยู่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณหกโมงนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับ ที่ผมรีวิวไปเมื่อตะกี้นะครับขออภัยนะครับที่รีวิวผิดว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาจะกว้างกว่านี้นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาจะอยู่ช่วงวัดพนัญเชิงนะครับ ด้านหลังก็ร่มรื่นนะครับ มีศาลานั่งที่เป็นทรงไทยนะครับ มีต้นลีลาวดี นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อันนี้ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับเวลาประมาณหกโมง แต่ว่าหน้าฝนนะครับก็ยังดูสว่างอยู่นะครับ อันนี้เป็น บริเวณ ด้านหลังแล้วก็รอบข้างนะครับ รอบข้างก็จะมีน้ำตก ตก อันนี้ก็มี ศาลานะครับ มีที่จอดรถที่จอดรถเยอะอยู่นะครับ ที่จอดรถเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็น สวนนะครับ โอ้ชวนชมต้นนี้ใหญ่มากนะครับ นึกว่าต้นอะไรชวนชมนะครับ ชวนชมต้นนี้ใหญ่มากนะครับ อ๋อ เมื่อก่อนผมมีคนรู้จักอยู่ที่โคราชนะครับ เขาขายต้นชวนชมแต่สูงกว่านี้นะครับเขาบอกเขาเลี้ยงมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ เขาขายไป อ่า สวนนงนุชพัทยาซื้อไปก็บอกว่า ห้าแสน บาทนะครับ ต้นสูงกว่านี้นะ แต่นี่ก็ต้นใหญ่มากนะครับ ชวนชมนะครับ ใครที่ชอบชวนชมนะครับ ก็เลี้ยง ปลูกเลี้ยงขายเป็นอาชีพได้เหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ก็จะข้างบนก็จะเป็นต้นไทรนะครับ มีลูกไทรหล่นมาอยู่นะครับ อันนี้เป็นสวนหย่อมข้างๆนะครับ สวนหย่อมข้างๆ อันนี้ก็ต้นเพชรน้ำหนึ่งนะครับ พอรู้จักชื่อบ้าง น้ำหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสวนหย่อม อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์ ข้างในก็จะเป็น ชั้นล่างนะ เป็นห้องรับประทานอาหาร ตอนเช้ากลางวันเย็นนะครับ ห้องล็อบบี้จะอยู่ ชั้นสองนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ โอเค ก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Smile วันนี้เราจะมารีวิว โรงแรมที่พักนะครับ ระดับ วี ไอ พี นะครับ ก็คือชื่อโรงแรมกรุงศรีรีเวอร์นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี นะครับ อันนี้เตียงคู่นะครับ เตียงคู่ ตรงนี้มี แก้วน้ำ มีกระจก มี โทรทัศน์ให้นะครับ ข้างล่างมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะ มีตู้เซฟด้วยนะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ มีตู้เซฟด้วยนะครับเนี่ยนะ มีตู้เซฟ ใส่รหัสนะตั้งรหัสต่างๆอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้า นี่ชั้นวางรองเท้า อันนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ดีนะครับ อันนี้ชักโครกนะ อันนี้ที่อาบน้ำนะครับมีฝักบัวนะ นะแต่ไม่ใช่เป็นอ่างจากุชชี่นะครับแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ จากจังหวัดนะครับอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คืนนึงก็ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะถ้าสองคืนก็ สามพัน มี กาต้มน้ำร้อนให้นะครับมีแก้วมีชามีกาแฟให้นะครับ ด้านนอกมองออกไปก็จะเห็น ก็มีสะพานมีรถ วิ่งผ่านนะตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าๆนะครับห้าโมงเย็นนะครับยังไม่ถึงหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้กำตะวันกำลังจะลับฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายนอกนะครับตรงสะพานนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่มาเที่ยว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับคืนละ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับห้อง วี ไอ พี นะครับอย่างดีนะครับแต่ถ้าหากว่า อาจจะมีราคาถูกกว่านี้อีกนะผมก็ยังไม่ได้ถาม ตรง reception นะครับ ที่ไม่ใช่ห้อง วี ไอ พี ก็อาจจะ ถูกลงไปกว่านี้อีกนะครับ เห็นว่าโรงแรมข้างๆกันเนี่ย ที่ไม่ใช่โรงแรมระดับ ของกรุงศรีรีเวอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าประมาณสี่หรือห้าประมาณน่าจะไม่ถึงห้าดาวนะ ใกล้ๆกันนี่ก็คือละสี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็ยังมีนะครับ แต่ที่กรุงศรีรีเวอร์เนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะไปรีวิวคลิปต่อไปข้างล่างให้อีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ